สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแฟนๆช่องผู้หญิงดูบอลนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนหงส์ที่รักนะคะ จริงๆแฟนช่องก็รักเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับติ๊กผู้หญิงดูบอลอีกแล้วค่ะ เจอกับติ๊กแบบนี้นะคะ ติ๊กก็นำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาฝากทุกคนเหมือนอย่างทุกๆวันค่ะ ในชื่อช่องในชื่อช่วงของเราว่ารอบรู้เรื่องหงส์กับติ๊กผู้หญิงดูบอลชื่อช่วงน่ารักใช่ไหมล่ะ นะคะแต่ก่อนจะไปฟังคลิปนี้นะคะ รบกวนด้วยนะคะกดหัวใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วก็การกดไลค์ของทุกคนการคอมเมนต์ของทุกคนเนี่ยมีผลดีกับติ๊กมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะช่วยเปิดการมองเห็นเนาะให้คนอื่นๆที่เป็นแฟนหงแดงได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะวันนี้ไม่รีรอแล้วก็ไม่รอช้าไปที่ข่าวแรกเลยนะคะ คือข่าวของโมซาลาห์ค่ะ ข่าวเรื่องของการย้ายทีมของโมซาลาห์นะคะ ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ณเวลานี้นะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการรายงานออกมาจากทางด้านของเจมส์เบนนะคะ ซึ่งเป็นนักข่าวสาย CBS Sport เนี่ยได้มีการรายงานนะคะว่าตอนนี้ทางด้านของอัล อิตติฮัดเนี่ยไม่ย่อท้อ เพราะว่าพวกเขาพร้อมทุ่มเงินกว่า 150 ล้านยูโรนะคะ หรือราวๆ128 ล้านปอนด์อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อมาล่าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะได้โมซาลาห์ไปร่วมทีมมากๆ ถึงแม้ว่าเยอร์เกนคล็อปรวมถึงสโมสรได้ออกมาปฏิเสธก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าถ้าหากว่ามันมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาเนี่ยพวกเขาก็จะได้มีการปฏิเสธ แต่ตัวเลขนี้มันสูงกว่าตัวเลขที่ออกมาก่อนหน้านี้ เพราะว่าตัวเลขก่อนหน้านี้นะคะอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะแต่ตอนนี้ up level ขึ้นนะคะ เอาสูงกว่าเดิม เพื่อที่จะมาล่อตาล่อใจให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอยากจะปล่อยโมซาลาห์ออกจากทีมนะคะ ในส่วนของเงินเนี่ยเขาบอกว่านะคะว่าแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะคือเรื่องของค่าตัวแบบเต็มๆเลย เอาไปเลยปล่อยโมซาลาห์มาให้ฉัน พวกคุณเอาไปเลย 86 ล้านปอนด์ก้อนแรกแน่ล่อตาล่อใจปะล่ะสำหรับนักเตะวัย 31 ปีคนนี้ค่ะ ส่วนก้อนที่ 2 ค่ะเขาว่ากันว่าทางด้านของอัล อิตติฮัดเนี่ยจะทุ่มกว่า 42 ล้านปอนด์เพื่อเป็นตัวเลขในการเอามาเย้ายวนใจลิเวอร์พูลบอกเนี่ยถ้าคุณปล่อยโมซาลาห์มาให้เรานะคุณจะไม่ได้แค่ 86 ล้านปอนด์คุณจะได้อีก 42 ล้านปอนด์ด้วย แต่ 42 ล้านปอนด์เนี่ยมีเงื่อนไขนะเป็นไปตามการลงเล่นของโม การยิงประตูถ้าโมยิงเยอะคุณก็ได้เยอะ ถ้าโมยิ่งโมคว้าแชมป์คุณก็ยิ่งได้เยอะไปอีกและนี่คือสิ่งที่ทางด้านของอัล อิตติฮัดเอามาล่อตาล่อใจนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครได้ดู สัมภาษณ์หลังเกมที่นักข่าวของ Sky Sport มั้งถ้าติ๊กจะไม่ผิดนะคะ เขาได้มีการถามเยอร์เกนคล็อปว่าเนี่ย ข่าวเรื่องของโมซาลาห์มันก็ยังไม่จบไม่สิ้น มันยังดูมีมูลความจริงอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ทางด้านของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยได้มีการตอบนักข่าวแล้วพร้อมกับหัวเราะนะคะว่าสำหรับผมมันจบไปแล้วสำหรับผมมันไม่มีอะไรนะ นั่นก็คือตอนที่เป็นก้อนที่ว่า 100 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่สูงขึ้น ซึ่งเราไม่รู้ว่าในมุมของสโมสรเนี่ยเขาจะยังไง แต่ข่าวก็ได้ออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่อยากจะปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไปในช่วงปลายซีซั่น เอ้ยไม่ใช่ปลายซีซั่น ปลายตลาด เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อการทำทีมอะแล้วไหนจะเรื่องการหาตัวตายตัวแทนเข้ามาอีกแต่เขาบอกว่าตัวตายตัวแทนไม่ต้องกังวล เพราะว่าเนี่ยคือนักเตะที่ถูกวางไว้มาเป็นตัวแทนของโมซาลาห์นั่นคือจาเฟลิกนั่นเองค่ะ ซึ่ง คนละตำแหน่งอย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าจาเฟลิกเนี่ยคือเป็นในส่วนของหัวหอกอะไรอย่างเงี้ยแต่โมคือในส่วนของปีก ซึ่งมันดูจะไม่ตอบโจทย์ เพราะว่า หัวหอกของเราก็มีอยู่แล้วไง striker เราก็มีอยู่แล้วอย่างดาวินนูเยสเราก็มีอยู่แล้ว มันก็ ไม่ตอบโจทย์อะถ้ามาในส่วนของหน้าต่ำก็ไม่ตอบโจทย์อีกอยู่ดี เพราะว่าเราก็มีโคดี้กักโปที่เล่นในส่วนของหน้าต่ำหรือ false nine ได้อยู่แล้วนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ออกมานะคะ แต่ตอนนี้ต้องมาดูว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีการปฏิเสธไหมถ้าหากว่ามีการยื่นเข้ามาจริงๆ เพราะว่าตัวเลข 150 ล้านปอนด์เอ้ย150 ล้านยูโรเนี่ยหรือราวๆ128 ล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ดูจะเย้ายวนใจอยากจะให้ปล่อยนักเตะคนสำคัญรายนี้ออกไปจากทีมจริงๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตลาดรอบหน้าโมจะได้ถึง 150 ล้านยูโรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าโมก็ 31 ปีแล้วเนาะ แต่ติ๊กเชื่อว่ายังไงสโมสรก็ยังไม่ปล่อยโมซาลาห์อย่างแน่นอนนะคะ ยกเว้นจากว่านักเตะงอแงอยากจะย้ายเองแล้วสโมสรได้มีการแบบว่าฉุดกระชากลากถูคล้ายๆดีลของคูตินโญ่และนักเตะยืนยันว่าจะไป เนี่ยติ๊กว่าสโมสรปล่อยแน่นอน แต่อาจจะก็ยังคงอาจจะต่อรองนะว่าถ้าหากว่าคุณจะไปนะ ต้องไปในตลาดรอบหน้า ขอว่าตลาดรอบเนี้ยอยู่ช่วยทีมก่อน อดใจฮึบไว้ฮึบไว้คือดีลไปก่อน อาจจะอนุญาตให้ดีลกันก่อนไว้กันก่อน ตกลงกันตกลงสัญญาจงสัญญาใจกันอะไรก็ว่าไปนะคะ คล้ายๆกับดีลของคูตินโญ่อย่างตอนนั้นที่บาร์ซ่าอยากได้แล้วบาร์ซ่าก็หยุดยื้อมาก คือยื่นตลาดกี่รอบก็ยื่นนะคะ เนี่ยถ้าหากว่าอัล อิตติฮัดเนี่ยอยากจะได้จริงๆ ก็อาจจะต้องยื้อแบบนี้นะคะที่เชื่อว่าถ้าหากว่านักเตะอยากย้ายสโมสรก็พร้อมปล่อยแน่นอน แต่ไม่ใช่ณเวลานี้นะคะติ๊กก็ยังฟันธงเหมือนเดิมว่าสโมสรไม่ทำเรื่องงี่เง่าไม่ปล่อยโมซาลาห์ออกจากทีม เพราะว่าโมซาลาห์เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมอะใครจะอยากเสียนักเตะคนสำคัญในช่วงของปลายตลาดแบบนี้ แล้วจะเอาใครมาแทนในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วันอะตลาดปิดวันที่ 1 ตามเวลาของอังกฤษ 5 ทุ่มนะ เนี่ย อีกไม่กี่วันก็จะปิดละ 3-4 วันเนี่ยก็จะปิดละ จะเอาเวลาไหนมาหานักเตะไปแทนถูกไหมฉะนั้นแล้วประเด็นนี้ติ๊กมองว่าปัดตกไปค่ะ แต่ทีนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของโมซาลาห์ทุกคน มันมีเรื่องของ ทีมอัล อิติฮัดนี่แหละก็ให้ความสนใจ คือซึ่งต้องบอกว่าเป็นกองหลังเนื้อหอมมากๆนะเวลานี้นะคะ เพราะว่าลงเล่นเกมที่แล้วกับนิวคาสเซิลแล้วคือเล่นดีอะเล่นดีแล้วเขาก็อยากจะได้ไปร่วมทีมอะทีนี้เขาก็ยื่นมาเลย ซึ่งเป็นอัล อิติฮัดเหมือนกัน นี่คือการรายงานข่าวออกมา ซึ่งเป็นการรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะคะ ได้มีการรายงานออกมาช่วงเช้าเลยที่ตื่นมา6โมงเช้ามาเจอกับข่าวที่บอกว่าอัล อิติฮัดอยากจะดึงโจโกเมสไปร่วมทีม แล้วโจโกเมสเนี่ยอยู่ใน list รายชื่อกองหลังแบบอันดับต้นๆเลยนะ เพราะว่าพวกเขาวางแผนไว้แบบสูงปี๊ดมากๆว่าอยากจะดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยชื่นชอบในตัวนักเตะมากๆ แล้ว สิ่งที่ทำให้พวกเขาชื่นชอบในตัวนักเตะคือ เพราะว่านักเตะเนี่ยเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้ในทุกตำแหน่งในกองหลังอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบ็คขวาเซนเตอร์แบ็คอ่ะอันนี้มันก็จริงอย่างที่เขาว่า เพราะว่าโจโกเมสเนี่ยก็เล่นได้หลากหลายจริงๆนะคะ ถ้าหากว่าเทรนต์ไม่พร้อมโจโกเมสก็พร้อมที่จะไปทดแทนในตำแหน่งนั้น แต่ถ้าหากว่าตรงเนี้ยเซนเตอร์ฟันไดไม่พร้อมเจอามาติไม่พร้อม ทางด้านของโจโกเมสก็ยัง standby พร้อมที่จะมาลงเล่นเสมอ แล้วเกมที่แล้วกับนิวคาสเซิล ลงมาเป็นเดอะแบกของทีม โอ้โห คือแบบว่าแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็อึ้งทึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าร่างทองแบบนี้ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆ อย่างว่าของดีใครจะให้เห็นบ่อยๆ เนาะ ทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะคะก็บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่มีแผนไม่มีแผน ไม่ตั้งใจ ไม่อยากจะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีม เขาใช้คำว่านักเตะคนสำคัญด้วยนะ ไม่อยากจะปล่อยนักเตะคนสำคัญออกจากทีมในช่วงของปลายตลาด มันก็สำคัญจริงๆนะ เพราะว่าตอนนี้เอาถ้าเราไปไล่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมีใครที่สามารถลงเล่นได้แล้วเจอร์เกนคล็อปใช้งานอะไล่มานะมีแนทฟิลิปนะแนทฟิลิปเนี่ยตัดทิ้งเลยอยู่ก็เหมือนไม่อยู่ เพราะว่าโอกาสในการลงเล่นคือแทบจะไม่มีนะคะ ก็คือแบบนานๆได้ลงเล่นทีอะไรเงี้ย แต่ฝึกซ้อมกับทีมนะ แต่ไม่ได้ลงเล่นงงปะนะคะ คนที่2ค่ะคือโจโกเมสเนี่ย ซึ่งไปถือว่าเป็นตัวเลือกของเยอร์เกนคล็อปอันดับแรกๆเลย สูสีเทียบเคียงมาเลยกับทางด้านของ JL มาติปนะคะ แล้วก็มาในส่วนของทางด้านของฟานไดนะคะ เนี่ยมันมีแค่ 4 คนเซนเตอร์แบ็กนะ 4 คน ในส่วนของแบ็กขวาอะที่พอเล่นได้เลยก็คือโจโกเมสอีกนั่นแหละนะคะ แล้วยิ่งมีการเล่นในตำแหน่งแบบอุ้ย invert full back ในการขยับเทรนต์เข้าไปเล่นในตรงกลางอะเหมือนมิดฟิลด์คนหนึ่งเนี่ย มันยิ่งสำคัญมาก ๆ ที่เราจะต้องมีเซนเตอร์แบ็กหรือมีกองหลังเพิ่มเข้ามา แต่กลายว่าตอนนี้กองหลังของลิเวอร์พูลมีแบบในจำกัดจริง ๆ ค่ะจำกัดจนถึงขั้นที่ว่าเราต้องหาใครมาเพิ่ม ซึ่งมันก็อยู่ในแผนการทำทีมของลิเวอร์พูลแหละ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีใครที่สามารถเข้ามาอ่ะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณด้วยก็ได้เหมือนกัน มันเกี่ยวอยู่แล้วแหละ ไม่ด้วยก็ได้เหมือนกัน มันเกี่ยว 100%อยู่แล้ว ด้วยความคำว่า Liverpool Liverpool we are Liverpool อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอะแต่ก็ไม่แปลกใจหรอกอย่างที่ติ๊กบอกแล้วว่าเฮ้ยมันมีแค่4คนนะคะถ้าหากว่าปล่อยโจโกเมสออกไปแล้วสภาพทีมคือเหลือ3นี่คือสุ่มเสี่ยงมากเลยนะคือมันจะพอดิบพอดีเกินไปอะนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าหากว่าจะปล่อยโจโกเมสติ๊กว่า มันก็คงต้องปล่อยไปนานแล้วแหละลิเวอร์พูลก็คงไม่จับโจโกเมสต่อสัญญาถูกไหม ฉะนั้นแล้วติ๊กว่าอันนี้ปัดตกเพราะว่าโจโกเมสที่เชื่อว่าอยู่ในแผนการนำทีมในอนาคตของเยอร์เกนคล็อปนะคะที่เยอร์เกนคล็อปอยากจะได้ฉะนั้นแล้วติ๊กมองว่าไม่ปล่อยนะยกเว้นจากว่านักเตะอาจจะอยากจะย้ายเองอันนั้นคือคล็อปก็อาจจะไม่ได้มีการฉุดกระชากลากถูแล้วแบบอยู่กับฉันเถอะอะไรเงี้ยก็คือไม่นะแต่ก็คงก็เหมือนกันคล้ายๆกับโมคือไม่ตลาดรอบนี้แต่โมเนี่ยมีโอกาสไปสูงมากกว่าแต่อย่างของโจโกเมสเนี่ยเจ้าตัวก็ยังอยากเล่นกับทีมอยู่ก็ยังรอโอกาสในการลงเล่นอยู่นะคะฉะนั้นแล้วนี่คือเรื่องของตลาดซื้อขายที่มีเข้ามาติ๊กเอาจริงติ๊กอยากจะส่งสัญญาณไปที่อัล อิตติฮัดมากๆเลยว่าถ้าหากว่าคุณจะซื้อขนาดเนี้ย คุณมาซื้อทีมเราไปเลยดีไหม ขายเอาได้มันได้ทั้งทีมเลยทีเนี้ยนะคะได้ทั้งทีมได้ทั้งครอปได้ทั้งนักเตะ ได้ยกทีมเลยซื้อเถอะนะคะขอร้องล่ะอ่ะ ไปที่ประเด็นต่อไปเลยค่ะนะคะอันนี้คือตลาดขาเข้าของลิเวอร์พูลนะคะทางด้านตอนนี้มีข่าวรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคาดว่าจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกพิจารณาในดีลของกราเฟนเบิร์กนะคะในอาทิตย์นี้แหละตามรายงานนะบอกนะคะว่าจะยื่นในอาทิตย์นี้แหละแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเพราะว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเองก็ยังรอเงื่อนไขรอข้อเสนออย่างทางการอยู่ถึงแม้ว่าปากจะพูดว่าฉันไม่อยากปล่อยนะแต่ก็ยังรอข้อเสนออย่างทางการนะคะเพราะว่าข่าวออกมาก่อนหน้านี้บอกว่ากราเฟนเบิร์กเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของ กุนซือคนใหม่ของทีมอย่างโทมัส ทูเคิลนั่นเองนะคะแต่ทีนี้ค่ะมันมาในส่วนของคริสเตียนฟ็อกนะคะเขาได้มีการรายงานออกมานะคะว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าทางด้านของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังอยากจะได้กราเฟนเบิร์กมาร่วมทีมอยู่นะคะเพราะว่าเขาก็เคยอยู่อาเจอัมสเตอร์ดัมเนาะอาจจะเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากอะไรเงี้ยเอริกเทนฮากก็พยายามดึงเด็กเก่าๆเข้ามาอยู่ในทีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่าคริสเตียนฟ็อกเนี่ยได้มีการรายงานบอกว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกหรือโทมัสทูเคิลเนี่ยอยากจะได้แม็กโทมิเน่สกอตแม็กโทมิเน่ไปร่วมทีม ซึ่ง อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนดีลกันหรือเปล่าระหว่างกราเฟนเบิร์กสลับขั้วกันนะคะเป็นดีลสลับขั้วกันระหว่างอะแม็กโทมิเน่ไปบาเยิร์นมิวนิก ในส่วนของกราเฟนเบิร์กมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะในส่วนของค่าตัวเนี่ยมันไม่ได้แพงนะคะอาจจะแลกกันไปเลยอาจจะถัวกันเท่าๆกันเห็นว่าค่าตัวเนี่ยประมาณ20ล้านต้นๆนะคะในส่วนของกราเฟนเบิร์กแล้วก็แม็กโทมิเน่ก็อยู่กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะ โอกาสในการลงเล่นตอนนี้หรืออะไรต่างๆมันก็อาจจะต้องแบบเขาอาจจะต้องการพัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่าด้วยวัยคืออาจจะอยู่ในช่วงวัยที่กำลังจะ peak นะคะการที่แบบ อะไรต่างๆ นานา มันก็อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ในการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะอ่ะนั่นแหละทีนี้ก็มาดูนะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะยื่นไหม ในส่วนของนักเตะเนี่ยเขาก็เหมือนคำนึงอยู่ตลอดเวลานะคะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือทีมแรกที่ให้ความสนใจเขาอยากจะดึงเขาไปร่วมทีม แล้วเขาก็อยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเช่นกันค่ะอ่ะอัปเดตเพิ่มเติมนิดนึงนะคะที่พูดตกไปในส่วนของดีลเนี่ยของแม็กโทเมเนกับทางด้านของกาเฟนเบิร์ดนะคะว่ากันว่าอาจจะเป็นดีลสลับขั้วแบบที่เป็นการยืมตัวนะคะ อันนี้คือการรายงานจากคริสเตียนฟ็อกแล้วก็บิลสื่อดังของเยอรมันนะคะที่ได้มีการรายงานตรงกันค่ะ แต่ทางด้านของลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจอยู่แหละ แต่อย่างที่ทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนเนี่ยได้เคยให้การรายงานไว้นะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าอาจจะต้องรอลุ้นในช่วงปลายตลาดนะคะ ต้องมาดูด้วยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอไหม เพราะว่าติ๊กว่าใจนักเตะคืออยากจะมาอยู่แล้ว พร้อมจะย้ายทีมอยู่แล้ว นักเตะคือก็หาโอกาสในการลงเล่นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาอยู่กับเหมือนไบเยิร์นมิวนิกก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสเนาะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของโทมัสทูเคิลด้วยค่ะ อ่ะเราไปที่ประเด็นต่อไปเลยค่ะ คือประเด็นใบแดงของลูกพี่นะคะเฟอร์จิลฟานไดค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าเฟอร์จิลฟานไดโดนใบแดงในนาทีที่ 27 ในเกมที่ออกไปเยือนนิวคาสเซิลนะคะ การรายงานล่าสุดค่ะได้มีการ confirm ออกมาแล้วนะคะว่าเจ้าตัวจะโดนแบน1เกม ในการออกไปในการเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าค่ะ แต่ทีนี้มันมีรายงานออกมาจากทางด้านของพอลจอยนะคะ ได้มีการรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะโดนแบนไปจนถึงในนัดที่ออกไปเยือนวูฟแฮมตันเพราะว่าเจ้าตัวได้มีการใช้คำระเบิดอารมณ์ ใช้คำที่ไม่สุภาพไม่เหมาะสม และก็ไม่ยอมรับคำตัดสินของผู้ตัดสิน ซึ่งถ้าหากว่ามีการรายงานออกไปนะคะ ทางด้านของ FA หรือสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยอาจจะมีการสั่งแบนเพิ่มอีก 1 เกมก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เบื้องต้นนะคะ เจ้าตัวเนี่ยโดนแบน 1 เกม แต่ก็ยังมีความสุ่มเสี่ยงอยู่ อยู่ที่ว่าผู้ตัดสินในเกมนี้จะได้มีการยื่นรายงานเพิ่มหรือเปล่า ถ้าหากว่าไม่มีการยื่นรายงานเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้าไป ก็จะโดนแบนแค่ 1 เกมนะคะ ในการเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะอ่ะ16 หรือเปล่า 16 หรือเปล่าขอเช็คก่อน เห็นปะว่าและมั่วตัวอีกแล้ว ไม่ใช่วันที่ 16 ทุกคนสมองที่ก็คือ error ไปละ ในวันที่ 3 ค่ะ ในการเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าอ่ะขอเช็คแล้วนะคะ confirm แล้วนะคะ คือวันที่ 3 กันยาเวลา 2 ทุ่มนะคะ ที่เจ้าตัวจะโดนแบน ส่วนวันที่ 16 เนี่ย คือการออกไปเยือนวูฟแฮมตันเออ นะคะจำสลับและสมองนี่ก็คือ error แล้วนะคะ ก็ลุ้น confirm รอ confirm ออกมาแล้วกัน แต่ตอนนี้คือ confirm แล้วอย่างน้อย 1 เกมนะคะ หลายๆ คนก็อาจจะงงว่า อ้าวทำไมแค่ 1 เกมเองล่ะใบแดงโดยตรงไม่ใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆ ในส่วนของการฟาวของฟานไดอะค่ะ มันเป็นการฟาวแบบ professional foul นะคะ ซึ่งเป็นการฟาวที่ไม่ได้รุนแรงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ มันจะแตกต่างกันถ้าหากว่าเป็นการฟาวที่ตั้งใจตั้งใจหวดขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นใบแดงโดยตรง ซึ่งก็จะโดน 3 เกมนะคะ เป็นการฟาวล์ที่รุนแรงอะไรเงี้ย แต่ในของฟานไดคือมันเป็นการเข้าเกมแบบธรรมดานะคะ ที่ขาเขาเนี่ยดันไปสะกิดนะคะ ดันไปสะกิดข้อเท้าของอีซัก มันก็เลยทำให้ ผู้ตัดสินอาจจะมองว่าฟานไดเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายถึงแม้ว่ามันจะไม่อยู่ในกรอบเขตโทษก็ตามนะแต่ก็ดีแล้วแหละที่ไม่กรอบเขตโทษเพราะว่ากรอบเขตโทษปุ๊บนอกจากเสียใบแดงแล้วโดนจุดโทษด้วยนะคะทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะคะโดยเยอร์เกนคล็อปก็บอกว่าเขามองว่ามันไม่ควรเป็นใบแดงเพราะว่ามันไม่ได้มีการประทะที่รุนแรงมันเป็นการสัมผัสกันเบาแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคล็อปก็มีการเห็นแย้งกับคำตัดสินแต่ถามว่าจะมีการอุทธรณ์ไหมซึ่งติ๊กมองว่าไม่ได้มีการอุทธรณ์ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมนะคะว่าไม่น่าจะมีการอุทธรณ์เรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันก็เป็นการฟาวล์ที่ชัดเจนในมุมติ๊กนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการฟาวล์ที่อาจจะดูเบาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องยอมรับว่าเฟอร์จิล ฟานไดก็เสียเหลี่ยมให้กับอีซักเหมือนกันเพราะว่าจังหวะนั้นถ้าหากว่าอีซักหลุดเข้าไปอ่ะอาจจะเป็นการไปดวลกับ ทางด้านของอาริซอนตัวต่อตัวก็ได้เพราะว่าตอนนั้นก็เหมือนเทรนต์อ่ะก็หลุดตำแหน่งไปแล้วไม่ได้มีใครไล่ทันแล้วนะคะก็ยอมรับไป1เกมนะคะแต่ต้องไปลุ้นด้วยว่าจะโดนเพิ่มหรือเปล่าค่ะ ประเด็นต่อไปค่ะไปที่เรื่องของดาวินนูนเยสเลยนะคะดาวินนูนเยสก็ได้มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมนะคะกับทางด้านของสปอร์ตนะคะ890สื่อของอุรุกวัยนะคะสื่อบ้านเกิดของเจ้าตัวนั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมที่สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะคะก็เจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์แบบสั้นๆนะคะว่าเขาเนี่ยก็ระเบิดอารมณ์ในเกมนี้นะคะเขาได้เปิดหัวมาค่ะว่าคือเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเป็นกุนซือที่เขาเคารพนะคะเป็นโค้ชก็คือเขาก็ยอมรับในคำสั่งคือโค้ชบอกอะไรเขาก็บอกนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยพยายามอย่างทำงานอย่างเต็มที่อย่างที่สุดนะคะทำงานแบบเงียบๆในแบบของเขานะคะแล้วก็รอโอกาสเตรียมตัวให้พร้อมถ้าหากว่ามีโอกาสเมื่อไหร่เขาก็พร้อมที่จะลงเล่นนะคะนอกจากนี้ค่ะเขายังบอกอีกด้วยนะคะว่าเขาเนี่ยใช้วิธีการที่แบบพอได้โอกาสแล้วเขาระเบิดอารมณ์ลงไปในสนามระเบิดสิ่งที่ถูกต้องทำที่สิ่งที่ถูกต้องนะคะให้มันไปแบบให้มันอยู่ในทิศทางที่ดีที่เป็นผลดีกับทีมนะคะเพื่อต้องการพิสูจน์ตัวเองนะคะเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะนอกจากนี้ค่ะเขายังได้มีการพูดถึงอ้อมกอดที่เขากับเยอร์เกนคล็อปนะโดยเยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็มักจะกอดนักเตะตลอดเวลาอยู่แล้วที่มีการเปลี่ยนตัวหรือหลังเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเขาก็บอกว่าการกอดระหว่างเขากับคล็อปเนี่ย มันทำให้เห็นถึงความรู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแค่ไหนนะคะแล้วเขาก็บอกค่ะว่าเขา happy มากๆผมเชื่อว่าคล็อปเห็นในความตั้งใจเห็นทุกอย่างของผมนะคะแล้วเขาก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าสุดสัปดาห์นี้ในเกมแอสตันวิลล่าก็มีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะคะเพราะว่าทางด้านของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็มักจะให้โอกาสในการลงเล่นกับนักเตะด้วยนะคะก็ต้องมารอดูว่าจะยังไงค่ะแต่คิดว่าได้นะ ทีนี้ไปที่บทสัมภาษณ์ของคู่หูของเขานะคะนั่นก็คือคู่หูของอาริซอนนะคะแล้วก็ทางด้านของนูนเยสนะคะก็ได้มีการสัมภาษณ์นะคะโดยเขาก็บอกค่ะว่าเขาเนี่ยเหมือนพยายามบอกดาวินนูนเยสตลอดเวลาว่า แฟนๆรักเขานะนายต้องพิสูจน์ให้เห็นเพราะว่าแฟนๆเนี่ยพร้อมจะให้กำลังใจนายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ นั่นแหละ คู่นี้เขาก็สนิทกันนะคะ เพราะว่าพูดภาษาเดียวกัน <laughs> พูดกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดาร์วินนูเนสก็พูดภาษาโปรตุเกสนะคะ พูดภาษาสเปน คืออลิซอนเนี่ยก็พูดได้นะคะ มันก็เป็นการสื่อสารที่เข้าใจนะคะ คอยเป็นล่าม คอยแปลให้กันนะคะ อย่างเมื่อวานหลังเกมทางด้านของทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ เพราะว่าดาร์วินนูเนสได้ Man of the Match เนาะนักข่าวก็มีการถามว่า เอ้ย เขาถามความเห็นเกี่ยวกับเกมวันนี้กับนิวคาสเซิลนะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้บอกนะคะ เจ้าตัวก็ได้บอกว่าผมอ่ะมีความสุขมากๆอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ที่แบบทำประตูได้นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คืออลิซอนเนี่ยแปลเป็นภาษาโปรตุเกสนะคะ ดาร์วินนูเนสก็มีการตอบค่ะ แต่ตอบเป็นภาษาอังกฤษ เอ้ย ตอบเป็นภาษาสเปนนะคะ ประเด็นปิดท้ายวันนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยสถิติของลิเวอร์พูลหน่อยค่ะ ลิเวอร์พูลค่ะ ขึ้นแท่นเป็นทีมที่ยิงประตูได้มากที่สุดในช่วงทดเจ็บนะคะ คือ 90 นาทีบวกนะคะ อยู่ที่ 42 ประตูค่ะ ซึ่งมากเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ รองลงมาคืออาร์เซนอลอยู่ที่ 30 ประตูค่ะ อันดับที่2นะ เอ้ย อันดับที่ 3 นะคะ ได้แก่ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ 29 ประตู แล้วก็อันดับที่ 4 ค่ะ ได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ยิงอยู่ที่ 27 ประตูค่ะ และนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เพราะว่าดาร์วินนูเนสก็ชอบยิงใน last minute นะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ดาร์วินนูเนสแหละ เชื่อว่าในเกมต่อไปนะคะ ดาร์วินนูเนสก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะ โดยปกติเยอร์เกนคล็อปก็มักจะตอบแทนนักเตะนะคะ อย่างนี้อยู่แล้ว ถ้านักเตะคนไหนเล่นดี เยอร์เกนคล็อปก็จะตอบแทนคุณงามความดีของนักเตะด้วยการให้ลงเล่นในเกมต่อไป แล้วติ๊กก็เชื่อว่าในเกมต่อไปทางด้านของโจโกเมสก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคะ เพราะว่าแน่นอนแหละอย่างแรกเลยคือเฟอร์จิลฟานไดโดนแบน แต่ถึงแม้ว่าเฟอร์จิลฟานไดไม่โดนแบนนะ จากผลงานเกมที่แล้วอ่ะ ทางด้านของโจโกเมสเนี่ยนะคะ ไม่ใช่โจโกเมสสิพูดผิด โจโกดินนะคะ <laughs> โจโกดินก็แสดงร่างทองออกมา เชื่อว่าก็น่าจะได้รับโอกาสในการลงเล่นนะคะ ได้อยู่แล้วเกมหน้ายังไงก็ได้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีเฟอร์จิลฟานไดนะคะ แต่ต่อให้มีก็น่าจะได้โอกาสนะคะ และนี่คือเรื่องราวรอบรู้เรื่องของที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คอมเมนต์ชี้แย้งได้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาแย้งได้เลย พลาดตรงไหนข่าวพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลย เพราะว่าติ๊กเองช่วงนี้ก็สมองก็จะเบลอๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ค่ะทุกคนค่ะ ฝากติดตามช่องผู้หญิงดูบอลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางYouTube ผู้หญิงดูบอล Official นะคะ Facebook ผู้หญิงดูบอลค่ะ แล้วก็ TikTok ผู้หญิงดูบอล Official ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากติ๊กคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ รักนะคะ บ๊ายบาย